กรุณารอ สวัสดีครับไม่ทราบว่าติดต่อกับท่านได้ไหนครับ
ว่าไงคะ
ครับคุณลูกค้าติดต่อมาเนี่ยต้องการจะสอบถามอะไรหรือเปล่าครับผม
ฮัลโหล อืมไม่ทราบครับก็มี สายค่าโทรเข้ามาเนี่ยค่ะบอกว่ามีของติดค้างที่ไปรษณีย์เนี่ยค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับก็คือตรงแจ้งคุณลูกค้าได้รับการแจ้งมาจากทางไปรษณีย์ว่ามีของติดค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ถูกต้องไหมครับ
พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
แต่ดิฉันก็งงว่าดิฉัน
ครับแล้วตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้รับหมายเลขพัสดุยังครับ
ไม่มีค่ะ
ครับยังไม่ได้รับนะครับเมื่อสักครู่คุณลูกค้าบอกอีกครั้งเลยนะครับ
อะไรนะ
พูดไทยไม่ชัดเลย
ครับเมื่อสักครู่คุณลูกค้าจะพูดอะไรครับเชิญคุณลูกค้าพูดก่อนเลยครับ
ไม่รู้ลืมไปแล้วคุณพูดแซงก็ลืมไปแล้ว ว่า
ขอประทานโทษด้วยครับ ครับผม
จ้ะคุณจะว่าไงอ่ะ
ก็คือตรงนี้เนี่ย
เขาบอกให้กดเก้ากดเข้ามาแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
คือตรงนั้นไม่ทราบว่า ยังไม่ได้รับหมายเลขพัสดุถูกต้องไหม ครับผมเข้าใจแล้วครับคือตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีหมายเลขพัสดุอยู่กับตัวถูกต้องไหมครับ
เออ อืมเลขหมายเลขพัสดุอะไรอะไม่เคยส่งไม่เคยไปส่งไปรษณีย์จะได้รับหมายเลขพัสดุได้ยังไงอ่ะ อ๋อโอ้
อ๋อครับไม่คือขนส่งไปรษณีย์นะครับก็คือไม่ได้สั่งส่งพัสดุจากไปรษณีย์หรือว่ารอรับอะไรจากไปรษณีย์ใช่ไหมครับ
ไม่มี อืม
โอเคครับตรงนี้คุณลูกค้ายืนยันนะครับหากว่าตรงนี้คุณลูกค้าได้ยืนยันว่าไม่ได้ส่งพัสดุอะไรจากไปรษณีย์หรือว่า รับจากไปรษณีย์จริงๆเนี่ยตรงนี้รบกวนขอทราบชื่อกับนามสกุลนะครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ
พูดไม่รู้เรื่อง
เอาชื่อกับนามสกุลเอาชื่อใครอ่ะ
ใช่ครับผมเอาชื่อคุณลูกค้าได้เหรอครับพอทางเราต้องทำการตรวจสอบนะครับ
ขนมถ้วยขนมถ้วย
เหรอเอาแล้วดิฉันถามชื่อคุณได้ไหมอ่ะคุณชื่ออะไรกันคุณบอกชื่อมาก่อน
ได้ครับผมนะครับชื่อครับผมได้ครับผมนะครับชื่อพิทักษ์บุญธรรมนะครับเป็นเจ้าที่ของไปรษณีย์ไทยสำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนานะครับ
พูดไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ แจ้งวัฒนะเลยเหรอ
ครับผม
อืม
น้ำท่วมอยู่ใช่เหรอ
อ่าดิฉันคุณจะเอาอะไร
ขนมถ้วยขนมถ้วย
ครับคุณสุดานะครับ
หืม
นามสกุลครับ
อะไรนะ ดิฉันยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ครับเมื่อกี้เห็นเลยบอกดิฉันคุณสุดามันเองจะต้องชื่อสุดานะครับต้องตอบนะครับ
คุณว่าดิฉันชื่ออะไรนะ
ครับเมื่อกี้สักครู่คุณลูกค้าเนี่ยบอกว่าสุดาเรานึกว่าเป็นชื่อครับต้องขอประทานโทษด้วยครับ
ยังไม่ได้บอกสุดาเลยยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
อ๋อครับ
อืม
ครับผมก็แบบข้างแรกที่จะหูแววครับต้องขอประทานโทษครับ
เหรอ อืม
ครับผมคือตรงนี้เนี่ยรบกวนแจ้งชื่อนามสกุลได้ไหมครับหรือถ้าหากว่าจะจดแจ้งข้อมูลเนี่ยผม
เออ เอาชื่อสุดสุดสวย
นะครับ
สุดสวย
บัตรประชาชนเนี่ยตรวจสอบ ครับ
ชื่อสุดสวยค่ะ
ครับรบกวนแจ้งที่จริงนะครับคุณลูกค้าว่าเราต้องทำการตรวจสอบนะครับถ้าหากว่าที่ทางเราตรวจสอบนะครับ
ก็นี่ชื่อจริงอ่ะ อ้าวแล้วชื่อสุดสวยไม่ได้เหรอชื่อจริงอ่ะ
คุณลูกค้าเสร็จแล้วไปตรวจสอบนะครับ
เออสุดสวยตลอดกาลนามสกุลตลอดกาล
ที่ทางเราจะนะครับ
นามสกุลตลอดกาล วางไปแล้วไง <laughs> มันบอกคุณจะมาพูดชื่อเล่นได้ไงมัน